สวัสดีเพื่อนๆ Summoners War นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับกิจกรรมครบรอบ หก ปีของเกม Summoners War นะครับผมก็จะมีกิจกรรมแรกนะก็เป็น summon หนึ่งร้อย ครั้งแล้วก็กิจกรรมที่สองคือสร้างรูนในตำนานนะครับผมกิจกรรมสองกิจกรรมเนี้ยใช้เหรียญร่วมกันนะต้องบอกก่อนเลยนะเพื่อนๆเพื่อนๆก็ควรจะเลือกนะว่าจะทำกิจกรรมกิจกรรมไหนก่อนนะครับผมซึ่งกิจกรรมก็เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสาม เดือนสี่ สองพันยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนห้า สองพันยี่สิบ นะผมก็เหลือเวลาอีก สี่สิบเอ็ด วันนั่นเองนะผม กิจกรรมแรกผมจะเข้ามาดูรายละเอียด summon หนึ่งร้อย ครั้งก่อนนะ ซึ่งเราจะได้เหรียญจากไหนนะเพื่อนก็ได้จากด่านเนื้อเรื่องด่านไคล้อนะผมด่านรอยแยกแล้วก็รอยแยกจู่โจมแล้วหลุมมิตินะแล้ว ข้อดีของกิจกรรมนี้ก็คือเมื่อเรา login ครบ ห้า วันใช่ไหมเราจะได้เหรียญคูณสองเคียวนะครับผมซึ่ง การ login เราก็ได้แล้ว สิบ เหรียญนะดูคลิปไอ้รูปแมวๆตรงขวามือนี้ก็ได้แล้วนะห้าเหรียญแล้วก็ได้รับคิตตันเจ็ดสิบห้า เม็ดนะเราก็จะได้อีกหนึ่งเหรียญแล้วก็ใช้คิตตันเจ็ดสิบห้า เม็ดได้อีกหนึ่งเหรียญนะครับผม อ่า <coughs> ซึ่งตรงหน้าต่างนี้นะไอช่องที่หนึ่งนะก็คือเหรียญที่เราใช้ได้นะครับผมส่วนช่องที่สองคือเหรียญที่เราได้รับมาทั้งหมดนะส่วนช่องที่สามก็คือเหรียญที่เราใช้ไปแล้วนะผมก็ใช้ไปแล้วสิบเอ็ดเหรียญนั่นเอง ได้รับมาทั้งหมดยี่สิบเหรียญแล้วก็ที่สามารถใช้ได้อีกเก้าเหรียญนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเอามาแลก scroll ส้มกับเงิน หนึ่งหมื่น นะครับผมได้ถึงหนึ่งร้อยม้วนเชียวนะอ่าเรากดไปนี่ครับมีเก้าเหรียญก็ max ก็ได้นะ ถ้าเพื่อนต้องการแลก scroll ส้มก็กดแดงๆไปเลยนะครับผมเมื่อเรา ได้จนครบหนึ่งร้อย scroll ส้มแล้วนะก็จะมีช่วงกิจกรรมพิเศษช่วงพิเศษนะเมื่อเราได้ครบแล้ว ก็จะสามารถใช้เหรียญสามสิบเหรียญนะมาแลกเลมูมอนนะครับผมเดวูมอนนะที่เอาไว้ up skill monster นะครับผมได้สามสิบเหรียญแลกได้หนึ่งตัวเราจะสามารถแลกได้ถึงสองตัวนะครับผมแล้วก็สิบเหรียญนะครับเราสามารถแลกหินหลอมได้สูงสุดถึงห้าครั้งนะแล้วก็สามสิบเหรียญนะครับผมก็จะได้วิวัฒนาการต้องห้ามนะครับผมได้ถึงหนึ่งครั้งแล้วก็ยี่สิบเหรียญนะ ก็จะมาเรียกปลุกพลัง monster ได้หนึ่งครั้งเช่นกันแล้วก็ยี่สิบเหรียญมาแลกซูเปอร์แองโจมอนนะครับผมได้อีกหนึ่งตัวแล้วก็สามเหรียญนะแลกหินโบราณได้อีกสามครั้ง แล้วก็ใช้เจ็ดเหรียญนะแลกเรโมมอนสี่ดาว level max นะครับผมได้ถึงสี่ตัวเชลน่าแล้วก็เรโมมอน level max สามดาวนะผมใช้สามเหรียญนะแลกได้ถึงห้าครั้งเชียวนะแล้วก็ ต่อไปก็ใช้ห้าเหรียญนะแลกคูณ อี เอ็กซ์ พี นะครับผมสิบสองชั่วโมงแลกได้ถึงสองอันเชียวนะแล้วก็ ห้าเหรียญนะแลกแองเจลมอนได้อีกสิบตัวนะทุกๆห้าเหรียญนะครับได้ถึงสิบครั้งเชียวนะแล้วก็ มีไอ้นี่เลยนะสองเหรียญแลกคัมภีร์ธรรมดานะผมแลกถึงสองครั้งนะครั้งหนึ่งได้ห้าสิบใบเชียวนะครับผมแล้วก็อันสุดท้ายนี่ก็มาหนึ่งเหรียญนะแลกเงินมานาได้ถึง หนึ่งหมื่น เองนะครับผมตรงตรงนี้ผมไม่แนะนำให้แลกนะเอาไปทำอีกกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งดีกว่านะผม ซึ่งกิจกรรมที่สองนั่นก็คือการสร้างรูนะกดตรงนี้ก็ได้นะเพื่อนเราว่ากดข้างหน้าก็ได้นี่นะสร้างรูในตำนานปุ๊บอ่า ผมจะกดมาดูแล้วทำไมผมถึงบอกเอ้ยมันใช้เหรียญรวมกันนี่นะเดี๋ยวมาดูช่องที่เราได้รับเหรียญเห็นไหมผมได้รับเหรียญทั้งหมดยี่สิบนะใช้ไปแล้วสิบเอ็ดแล้วก็เหรียญที่สามารถใช้ได้อีกเก้าเห็นไหมมันใช้เหรียญรวมกันนะเพื่อนควรจะเลือกก่อนนะว่าจะใช้กิจกรรมไหนก่อนนะครับผม แล้วก็จะสามารถสร้าง rune ได้ถึงสอง rune นะครับผมสองอันนะกิจกรรมนี้ก็แต่ว่าไอ้สอง rune นั้นเราต้องเป็น rune ที่ไม่เหมือนกันนะ <coughs> ซึ่งผมสร้าง rune อี เอ็กซ์ ไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมกดสร้าง rune อี เอ็กซ์ ให้ดูอีกอันช่องหนึ่งนะอันนี้ช่องที่สองก็คือ rune ช่องที่สองนะอันที่สองนะเม็ดที่สองอ่ะ เห็นไหมไม่สามารถสร้าง rune ประเภทเดียวกันนะเพื่อนควรจะไปเรียก rune อื่นนะอ่ะสมมติแวมไพร์อ่ะแล้วก็สร้างได้มันก็มีรูปให้เราเรียบร้อยนะอันนี้ก็คือ rune สี่เหลี่ยมแรกก็คือ rune เม็ดแรกสี่เหลี่ยมที่สองคือ rune เม็ดที่สองนะ แล้วเราก็มาเรียกนะว่าต้องการ rune ไหนนะผมแล้วก็เรียกไปใช่ไหมอ่าแล้วก็มาที่สามแล้วก็มาเรียกออฟหลักนะปุ๊บสำเร็จแล้วก็กดไปเป็นอย่างนี้นะ แล้วลงมาอีกปุ๊บอ่ามันก็จะบอกพวกออฟรองต่างๆนะว่าเราจะได้ออฟรองอะไรมั่งนะครับผม เนี่ยผมได้อย่างเงี้ยผมไม่พอใจผมต้องการ speed attack crit rate นะมันไม่มีนะก็กดเปลี่ยนห้าเหรียญไปตรงนี้นะผมถ้าเกิดเพื่อนๆพอใจแล้วนะผมก็มานี่นะยืนยันคุณสมบัติย่อยนะครับผมอ่าตรงนั้นนะแล้วก็ลงมา ขั้นที่สามนะขั้นที่สามก็คือมันจะตีบวก rune ให้เรานะถึงบวกหกนะครับผมว่ามันจะลงอะไรนะซึ่งข้อดีก็คือเราสามารถรีได้นะนี่นะ ถึงบวกหกแล้วนะผมเมื่อเราไม่ถูกใจนะเราก็สามารถรีได้นะว่าเฮ้ยมันไปลง เลือดธรรมดาอย่างเงี้ยแต่ต้องการเลือดเปอร์เซ็นต์เงี้ยเราก็รีไปใหม่นะให้มันตีถึงบวกหกให้เราใหม่นั่นเองนะมันจะลงอะไรนะผมแต่ว่า ไอ้ออฟย่อยตรงเนี้ยมันจะไม่เปลี่ยนนะเพื่อนแต่ว่ามันจะเรียกลงว่าลงอันไหนอันนึงแบบนี้นะเพื่อนๆเออ ข้อดีเลยนะผมตรงนี้ผมชอบมากเลยนะ ตีปุ๊บแต่ว่ามันจะใช้ถึงสิบเหรียญเชียวนะผมก็ก็ใช้เยอะอยู่นะส่วนสี่เหลี่ยมช่องที่สองก็คือรูนก้อนที่สองนะครับผมก้อนที่สองของเรานะ แล้วก็มาช่วงสุดท้ายนี่ก็เป็นที่สำคัญเลยนะนั่นก็คือรูนลึกลับนะผมเอาไว้อัพ พวกความสามารถย่อยของเรานะออฟย่อยของเราให้มันเพิ่มขึ้นนะแล้วก็เอามาเปลี่ยนนะแล้วก็อัญมณีก็คือเอาไปเปลี่ยนนะเปลี่ยนแบบว่าเอ้ย ได้เลือดธรรมดาต้องการเลือดเปอร์เซ็นต์ก็ไปเปลี่ยนให้เป็นเลือดเปอร์เซ็นต์ได้นะก็ง่ายๆนะครับเห็นลึกลับแล้วก็มีอัญมณีนะครับผม ก็เราสามารถ refresh ได้นะเนี่ย reset ได้นะถ้าเราไม่ชอบเนี่ยอย่างเงี้ยได้โทสะโบราณแล้วเป็น dex ไม่เปอร์เซ็นต์ครับผม ก็ใช้แค่หนึ่งเหรียญรีนะผมเราสามารถ ทำได้ถึงประมาณถึงสามก้อนเชียวนะแต่เราจะสามารถซื้อได้เราใช้ประมาณสิบเหรียญนะเอออันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมอัญมณีอัญมณีก็สามารถ reset ได้เหมือนกันนะก็ใช้แค่หนึ่งเหรียญแต่ถ้าเราต้องการซื้อเราใช้ถึงสิบเหรียญใช่ไหม โอ้ออปโต้กับบวกต้านทานเนี่ยไม่โอเคก็ reset ไปเลยนะผมเมื่อเราถูกใจแล้วใช่ไหมถูกใจแล้วก็มากดซื้อนะใช้ประมาณสิบเหรียญนะผมสามารถซื้อได้ถึงสามอันเชียวนะโอ้โหกิจกรรมสี่สิบเอ็ดวันนะครับผมซึ่ง ซึ่งสองกิจกรรมนี้ดีมากเลยนะเพื่อนเราสามารถทำวันเดียวก็เสร็จได้เลยนะผม ถ้าเราขยันหรือว่ามีเวลาทำนะครับผมช่วงนี้ช่วงกักตัวเพื่อนๆก็คงมีเวลาทำกันอยู่แล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะเพื่อนกับสองกิจกรรมครบรอบของปีของเกม Summoners War นะผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามทุกๆคนนะครับผมส่วนใครที่หาเหรียญได้ง่ายจากตรงไหนก็มาแนะนำกันได้นะผมจะได้ไปหามั่งนะโอ้โหผม drop มานี่ยากมากเลยนะผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนครับ